ตำมาม่าแซ่บๆ
ตำมาม่าเผ็ดๆ แก้ง่วง
เรามาลวกเส้นมาม่าก่อนนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็เทเอาน้ำออกค่ะ อบปลาแห้งค่ะ ไว้กินกับส้มตำ อบปลาแห้งทิ้งไว้แล้ว เราก็มาตำเครื่องตำมาม่าเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศเยอะนิดนึงค่ะ จะทำให้น้ำหวานๆ มะนาวสักสองซีกพอค่ะ ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ ตามด้วยชูรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำปลา ใส่น้ำมันมาม่า ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาย่างเสร็จแล้วค่ะ ปลาย่างเข้าหม้ออบไฟฟ้ากรอบๆ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ตำมาม่าแซ่บๆ ค่ะ
ตำมาม่าเผ็ดๆ แก้ง่วง ปลาแห้ง กรอบมาก